วันนี้เราเห็นแล้วว่าสิ่งทั้งหลายที่เราเคยอ้างเคยกล่าวเคยบ่นถึง ไม่ได้ มีส่วนช่วยเราได้จริง ผู้ที่ช่วยเราตอนนี้คือ เราต้องช่วยตัวเอง สถานการณ์ของโลกวิกฤต ทุกฝ่ายมุ่งแก้เศรษฐกิจ จนลืมความวิปริตทางศีลธรรม ท่านทั้งหลาย วิกฤตของโลกในครั้งนี้ เป็นการวิกฤตที่ไม่ได้เลือกที่รักผลักที่ชัง นั้นเราจำเป็นยิ่งที่ต้องถือเอาวิกฤตนี้เป็นโอกาส การสร้างโอกาสเป็นเรื่องใหญ่ แล้วเราจะได้รู้และเข้าใจว่าที่เราเคย เอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาเป็นส่วน ประกอบของชีวิตหรือนำชีวิต พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนพวกเราว่า ตนน่ะเป็นที่พึ่งของตน นั้นในขณะที่เรากำลังวิกฤตอยู่ขณะนี้ เราอยากคิดว่า ถ้าเศรษฐกิจไม่เท่าเดิมเราอยู่ไม่ได้ เศรษฐกิจ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่อยากจะให้รู้ตามความจริงว่า วัตถุคือเงินทองเป็นต้น ให้ผลสูงสุดกับมนุษย์เนี่ยคือความสะดวก นั้นเราขาดความสะดวกบางอย่างไม่ตายหรอก ขอให้ความสะดวกบางอย่างนั้นไม่มาย่ำยีหัวใจเรา เราก้าวไปสู่ตรงไหน เราก้าวไปสู่คำว่าความดี มีเมตตา มีความอดทน มีความรับผิดชอบ มีความประหยัดเป็นต้นเนี่ย ให้ผลสูงสุดกับมนุษย์คือความสุข ท่านจงเป็นผู้มีความสุข ที่รู้จัก อิ่มใจกับความเมตตา อิ่มใจกับคำว่าเราประหยัดเป็น อิ่มใจกับการที่เราสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเป็น เพียงแค่ เรามาเริ่มคิดว่า สิ่งที่อยู่ใกล้เรา พร้อมที่จะให้เราเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ได้ก็คือทำเกษตรไว้บ้างท่าน แล้วก็ อย่าทำตัวเองให้ ห่างศีลห่างธรรม ใครมีศีลก็คนนั้นสีเลนะสุขติงยันติ มีความสุขนะท่าน สีเลนะโภคสัมปทา มีศีลนั่นแหละมีทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ ขอให้ท่านจงได้เป็นผู้มีสันติสุขของชีวิตด้วยศีลธรรม เจริญพร